สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกงไก่บ้านกับหยวกกล้วยนะคะ ไก่บ้านป้าติ๋มล้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หยวกกล้วยนี่ แต่เดี๋ยวป้าติ๋มมาทำเองนะคะ ใส่นมนาวนะคะ ในน้ำที่เราใส่หยวกกล้วยคว้านลงไป เดี๋ยวก็ใส่เกลือค่ะ
แค่หยวก
ใช่ค่ะ
จำพวกส้มๆ ในใส่ได้ เช่น น้ำมะขามเปียก หรือน้ำส้มสายชู
เรามาคว้านหยวกกล้วยก่อนนะ ก่อนขาดหยวกกล้วยนี่ ตั้งท่าเลยก็เราใส่น้ำทีลงไปใส่กับเครื่องแกงก่อนเดียวนะคะ เราเอาเครื่องแกงกับเคยไปไล่ก่อนนะคะ ไล่กับน้ำทีนะคะ ผัดเครื่องแกงหอมเลยพี่น้อง ทีนี้เราเอาไก่ลงไปผัดเลยกับเครื่องแกงค่ะ เพื่อให้มันหอมนะพี่น้องนะ ไก่บ้านนะพี่น้องนะ วันนี้ไก่บ้านค่ะ แกงไก่บ้านกับหยวกกล้วยนะคะ เราผัดจากไก่กับเครื่องแกงหอมก่อนนะคะ
ไก่บ้านตัวหนึ่งป้าติ๋มนะ
ค่ะ ประมาณโลครึ่งนะคะ ไก่บ้าน ต่อเดี๋ยวเราผัดไก่บ้านให้หอมเลยพี่น้อง ต่อเดี๋ยวเราใส่น้ำทีอีกทีก่อนนะคะ ผัดไก่หอมเลยพี่น้อง ใส่น้ำทีนะคะ ใส่น้ำทีลงไปเลยค่ะ รอให้ไก่สุกต่อเดี๋ยวนะคะ ก็ใส่หยวกกล้วย ถ้าไก่สุกนะคะ หอมมาเลยพี่น้องเอ้ย น่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ย
ไก่ก็ได้ที่แล้วนะป้าติ๋มนะ
ไก่สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใส่หยวกกล้วยเลยนะคะ
แต่เราก็ต้องตั้งให้จนหยวกสุกนู่นแหละ
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
ไอ้หลายคนเดินแกงเป็นทั้งเพเลยหยวกนะ
ใช่ค่ะ ของบ้านๆ นี่พี่น้อง
แกงหยวกกับไก่
ใช่ ไก่ก็ไก่บ้านนะ หยวกก็หยวกบ้านนะ
หยวกบ้านที่ไหนแต่เรา หยวกในป่า
กล้วยหยวก กล้วยเถื่อน
ถ้าให้หยวกกล้วยสุก
ปรุงรสเลยอะ เราก็มาปรุงรสกันก่อนค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่แป้งหวานสักนิดนะคะ แต่ก็ใส่เกลือสักนิดค่ะ
ที่ขาดไม่ได้
น้ำปลาค่ะ นี่เพื่อความเข้มข้นพี่น้องนะ เราก็
รสชาติไต
จ่ายค่ะ เตรียมตัวพี่น้องเออขดข้าวขดข้าวนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะไปหอมค่ะพี่น้อง
ใบกรูดนะปะติม
ต่อเดี๋ยวเราใส่ใบกูดนะคะใบกูดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ใบกูดก่อนค่ะ หอมพี่น้องเออหอมค่ะ หอมมากเลยนะคะ พี่น้อง หอมน่ากินมากเลย
แกงกะทิไก่
ใช่ค่ะ แกงไก่บ้านกับหยวกกล้วยนะคะ แกงถีนะคะ ใช่โอ้พี่น้องเออนี่เตรียมตัวพี่น้อง เดี๋ยวป้าติ๋มตักส่งไปให้นะคะคนถ้วยท้องถ้วยก็ว่าไปแล้วพี่น้องเออ ให้พี่น้องตักข้าวตั้งไว้เลยนะคะต่อเดี๋ยวเรามีผักนอพี่น้องเออต่อเดี๋ยวนะทำน้ำซุป
หยวกกล้วยก็มีดำมั่งนะปะติมนะ
จ่ายค่ะมันก็ธรรมดาของหยวกกล้วยนะคะ
แต่บอกข้าวไปในพุงก็ให้ดำนะปะติม
จ่ายค่ะ มันธรรมดาเลยหยวกกล้วยเนี่ยนะคะ
ถ้าแต่ไม่อันไม่ดำ
ค่ะขายอ้อมค่ะพี่น้อง
เอามาไม่ ถ้ากลางคืนนั้นดำ มีมั่ง
เนี่ย ของบ้านบ้านพี่น้องนะไก่บ้านหยวกกล้วยพี่น้องเออหายอ้อมอ้อม
เมนูบานบาน
จ่ายค่ะหายหายพี่น้องแกงหายหายเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่อะไรว่าติมอยู่นะคะติดตามป้าติ๋มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เสร็จ เรียบร้อย ก็ติดตามกัน
กดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อ้อมอ้อมเดี๋ยวป้าติ๋มตักต้องไปให้นะคะเดี๋ยวตักต้องไปให้ค่ะเป็นเอาโค้มนึงพี่น้องเลย ไอ้น่าอร่อยดาพี่น้องเออมากินข้าวป้าติ๋มดีว่ามาจ้ะเอ้น่ากินมากเลยพี่น้อง ใช่ ถ้าใครไม่มากับ ป้าติ๋มตักส่งไปให้นะ ตักคนถ้วยท้องถ้วยก็ว่าไปดาพี่น้อง